สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ MC 99 9967
ก๊อฟ MC 99ที่นี่อาณาจักรรถยนต์มือสองรถสวยแห่งประเทศไทย มีที่ MC
MC 999
999
อันนี้มากับก๊อฟแล้วก็มา
มากับบอลมากับก๊อฟอะไรมากับบอลอยากได้รุ่นไหน เอามาทักเข้ามาชมได้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไปเหอะ มีอะไรก็กดแม่งไป ถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบอย่ากดลง
กดขึ้นนะไม่ได้กดงี้นะ
กดขึ้นอย่างเดียวกดงี้อย่างนี้ไม่เอาเอาอย่างนี้นะโอเค ลูกค้าวันนี้มีรถมานำเสนอนี่ แผ่นไอ้หลบหน่อยหลบหน่อยนี่แผ่น
200,000 ขึ้น 200,000ขึ้นนะ
นี่ Blue Power 4 ประตู มิตซูบิชิแอตลีก4 ประตูตัวสูง แอตลีกตัวเตี้ยตัว cab ตัวอะไรผมมีหมดตอนนี้ X Series ก็มี อีซูก็มี มีแม่งหมดอะรถใหม่ๆรถเก่าไม่ต้องมาคุยผมมีปีตั้งแต่17ขึ้นไปรถสวยๆงามๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูที่เพจก็ได้
นี่ แม็กใหม่ยังใหม่ด้วยนะ
สวยไหมสวยไหม นี่แม็กใหม่นะยังใหม่ให้นะ
ใหม่ด้วย
ไม่ได้เอาหมดมือสองมือสองมาให้นะ
แล้วขับไปบึ้มบั้มบึ้มบั้มไม่มีนะนี่ใหม่
มีขับไปนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันขับได้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย
ใหม่เลย
ไม่ต้องมานั่งซ่อมซื้อรถเก่าๆมานั่งซ่อมซื้อมาทำไมฮะ นี่ใหม่ๆสวยๆกิ๊บๆเนี่ยเยอะแยะ อ้าวถ้าลูกค้าอยากได้ก็ติดตามเข้ามา อ้าวเอกสารใช้อะไรบ้างบอล
เราบัตรประชาชน เราทะเบียนบ้าน ใบรับรองเงินเดือน แล้วก็หนังสือ อะไรวะ
หนังสืออะไรนึกดิโอ้โห
อ๋อ
อ๋ออะไร
บัตรไอ้นี่ธนาคาร statement แหม
ย้อนหลัง6 เดือนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เข้ามาเพราะที่นี่มีรถสวยๆรถใหม่ๆ ถ้าอยากไลค์อยากดูอยากให้ผมสองคนมา ทักทายเข้ามา
กดอย่างนี้นะไม่ได้กดอย่างนี้นะ
คนอย่างนี้
ไม่อย่างนี้เขาชั่วหน่อย
อย่างนี้ไม่เอานะ โอ้หมดกำลังใจกันทำหมดอันนี้ก็ เพิ่งเริ่มไลฟ์กันสองคนน่ะยังพูดยังไม่ค่อยเก่ง
จะมีรถเจ๋งๆรถใหม่ๆรถแต่งๆดูแล้วกันคอยดูคอยดูคอยดูตามไว้ตามไว้
ผมมีเพียบ รถทำมาหากินก็มี คอยดู ติดตาม แล้วคุณจะรู้
แม็กตัวใหม่ๆอะไรอ่ะมีหมดใส่ให้หมด แต่แก่ไม่รู้หรอก
ไม่รู้ อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวรถกระหน่ำ 50,000 60,000นี่เต็มที่เลย
มาที่นี่มีดีอย่างหนึ่งอะไรรู้เปล่าลูกค้าผมฟรีค่าจัดค่าโอนให้ มีน้ำมันเต็มถังขับฟรี3 เดือน
ภา
120 วัน60 วันอะไรก็ว่ากันไป
ษีจะขาดเดือน 2 เดือนนี้จัดเต็มเลยนะภาษีจะขาดนี่รีบต่อให้เลย
ภาษีต่อให้ ทุกอย่างทำให้ทุกอย่าง
พ รบ ประกัน
บริการให้เต็มที่
ก็มีลูกค้ามีเครดิตนะ9 บาทจบ
อ้าวลูกค้าติดแบ็คลิสต์ทำไงอ่ะ
ก็คนค้ำสิพี่เป็นค้ำได้เราแบบ แบบ
ได้ใช่ไหมเป็นคนค้ำได้ใช่ไหมอ้าวแล้วถ้าผมซื้อเองอ่ะ
ได้ ได้ได้ ไม่ได้อะพี่ต้องมีประวัติมาเลย
เอาผมมีตังค์อ่ะ
เอาได้ได้ไม่ได้หรือสดเลยดีกว่า
ผมมีตังค์อ่ะมีตังค์150,000ผมดาวได้ป่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมไม่ทำ
ได้ใช่ไหมเอาผมอยากได้เนี่ย
มีปัญหาเข้ามาคุยเข้ามาคุย
ได้ใช่ไหม
ได้พี่ได้เข้ามาคุยได้ครับ
โอเคได้
เข้ามาคุยได้
เอานะไม่ได้นะเสียเลยนะ
ได้เอาโถ เราแบบดันทุกเคส
อะ
เต็มที่ดันแบบทุกเคสเลย
อันทุกแพ้เลย
ใช่ครับ
ได้
ขอให้มาคุยกันก่อน ว่าอย่าหมกเม็ดแล้วกันว่าพี่
ช่วงเนี้ยโควิดอ่ะรถแรกแจกแถม ขอให้มา ที่นี่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีมีที่เดียวครับจำให้ขึ้นใจว่า MC
เกอร์เกอร์เกอร์
999
ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผมก็อยู่ทุกวันน่ะไม่รู้จะไปไหนครับวันๆก็อยู่กันเนี่ยแหละเพราะไปไหนไม่ได้โควิด
เราให้อยู่บ้าน
เอาให้อยู่บ้านรุ่นพี่เขาจะให้อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยทำมาหากินก็เหนื่อยเหนื่อยตังค์ยังไม่มีอยู่แล้วเนี่ยดูดิโอ้ยโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันพี่
ถ้าชอบก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์มา
นี่ช่องไหนช่องไหน
ฮะ
ก๊อฟ MC หรือยังไง
ก็ เอาฝากไปดูใน YouTube ก๊อฟ MC 999แล้วกันพิมพ์เข้าไป
มีกี่ช่องมีกี่ช่องพี่บอกเลย
ก็ถ้าชอบก็ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ใน YouTube นะครับหรือไม่ก็ Facebook MC 99 ลำลูกกาคลอง7ถ้าส่วนตัวผม ก็ก๊อฟ MC 999 เข้าไปดูใน YouTube ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งกดแป้งกดเข้าไปเถอะอย่ากดลงแล้วกันกลัว โอ้ เพิ่งหัดทำครับ
ปรึกษาก็ได้พี่โทรปรึกษาก็ได้
ปรึกษาได้
แต่เรื่องเงินอย่ามาโทรมานะ
เรื่องเงินไม่ต้องคุยกับผม
เรื่องรถอย่างเดียวนะขอร้อง
เรื่องรถได้เรื่องรถได้แต่ถ้ารถแรกแจกแถมผมให้เอาได้ว่าเดี๋ยว
คุยกันก่อนก็มาคุยกันก่อน
ผมคุยกับเถ้าแก่ให้
คุยกันก่อนมีอะไรคุยกันได้
มันมีรถให้เยอะแยะครับพี่นี่แผ่น นี่เจฟ4ประตูเนี่ย แม็กใหม่ยางใหม่จะเอา X Series นี่มีล้อสวยๆ นี่สุดหล่อเลยแคมรี่อันบอลไม่แน่เลยแฮ่เป็นไงแคมรี่ รีวิวหน่อยดิแคมรี่เนี่ยเอติโมเนี่ย เป็นไงเฮ้ยทำไมอะไร
อะไรโอ้ย
หลุดเลยโอ้โหไปบอกป้ายทะเบียนเขาป้ายทะเบียนโอ้โห3999ครับคันนี้สวยมากเลย
ไม่บอกไม่บอก
อ้าวผมเปิดให้ดูแล้วเนี่ยอ้าวหมดแล้วหมดกันอ้าวเนี่ยหล่อไหมหล่อไหม นี่รถผู้บริหารที่เขาใช้กัน
50,000ซื้อไม่ได้เนี่ย
รถนี่2016วิ่งมา 60,000 โล ราคาเท่าไหร่นะจันบอลแปดเท่าไหร่
879,000 บาท
879,000 บาทส่วนลดเท่าไหร่นะ ส่วน
ลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอา
ฮะ ส่วนลดเท่าไหร่
ลุ้นเอาลุ้นเอา
ส่วนลดเท่าไหร่
ลุ้นเอาโอ้โห30,000พี่
ฮะอยากได้ อะ30,000 30,000 ไม่พอเดี๋ยวผมแถมให้อีก10,000ไม่ต้องคุยเยอะ
ยอดอ่ะ
คุยเยอะเจ็บคอเนี่ย รถมันสวยสวยอย่างเงี้ยจะไปหาที่ไหนได้เนี่ย ไปดูโน่น อยากได้รถสูงเสียด เนี่ยพามาเลยพามาเลยเนี่ยเสียด เสียดไหมเป็นไง
ลด 20,000เลยเหรอเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยราคาผิดไปเนี่ย
ไม่พิษไม่พิษโอ้โหราคานี้ เป็นไง
เฮ้ยใช่ไหมราคาใครเอาแสนผิดไปเนี่ย
เนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงถูกแน่นอน
319เนี่ย
ราคา319ลด20,000ผมไม่ลดผมลดให้อีก10,000เป็น30,000ไปไม่คุยเยอะคุยเยอะเจ็บคอนี่สวยไหมสวยไหม ไป มายาริสต่อนี่ เอทีฟ เอทีฟเอทีฟ
439วะเนี่ย
นี่เอทีฟตัว J 2018รถใหม่ๆกิ๊บๆเลยส่วนลดเท่าไหร่อาจารย์มน
จัดไปพี่30,000
30,000ราคารถเท่าไหร่
439
439ไม่เอาแถม
เดี๋ยวบอกนะลดอีก
ลดให้อีก 10,000เอาไปลบเอาเดี๋ยวอยากรู้อยากเห็นเอาไปลบเอาว่า
โอ้โห
ส่วนลดเท่าไหร่ผมแถมลดไปอีก10,000ไม่พอไปมาต่อนี่เซตเต้แม็กใหม่ยางใหม่
เฮ้ย แม็กใหม่ยังใหม่นี่ว่าเนี่ย
แม็กใหม่ยางใหม่เอ้าตั้งเลย
โอ้โห
เอ้าโดเป็นไงอาจารย์บอลราคา
429
429ส่วนลดเท่าไหร่
30,000ไป
30,000เลยเหรอ
เอ้าใครวางป้ายผิดแล้ววะเนี่ย
โอ้ ตาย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 เอ้าแถมไอ้หิ้ง10,000ไปคำนวณเอาขี้เกียจคุย
เฮ้ยไม่มี
คุยเยอะมันเจ็บคอ
กันไหมเนี่ยพี่
เออ มา
ปืนกันด้วย
โอ้โหนี่แม่งสุดหล่อเลยแดงแปรดเลยดูโอ้โหแม่เจ้าเอ้ย
เฮ้ยดูสีนกแก้วเลยเนี่ย
อันนี้มัน5ประตูนะ
นกแก้วเลยเนี่ย
เฮ้ยป้ายอะไรมัน30,000นะฮะ ราคาเท่าไหร่อาจารย์บอล
449
449
เอาไปอีก30,000
ราคานี้30,000
เสียให้เท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่ให้ ผมแถมให้อีก10,000ไปบวกลบคูณหารเอาเองว่าสวยไม่สวยอ่ะเนี่ย จัดจ้านจัดจ้านจัด
เนี่ยไป search ดูไป search ดูมันตัวอะไรเนี่ยไป search ดูว่า
จัดจ้านในลำลูกกา
เนี่ยไป search ดูในเน็ตว่าตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะ
เนี่ยรับประกันจากญี่ปุ่นเนี่ย
ตัวอะไรวะ
มาตรวจสอบเนี่ย
เนี่ยพามาดูอีกเนี่ย นี่ หล่อไหมอ่ะ หล่อไหมเดี๋ยวปรับให้มันดีๆก่อนแป๊บนึงมันเขย่าไปหน่อย
รุ่นอะไรรุ่นจิ้งหรีดเหรอ
เอ้า
จิ้งหรีดหรือแอดลีดเนี่ย
เนี่ย ฝนมันตกออกไปไม่ได้นี่ไททันเอสลีกสีขาว2018ราคาเท่าไหร่5เท่าไหร่539ไหม
9ไหม
539 ตัวนี้นะ
ขอ 20,000 ผมขอ 20,000ได้ไหม
สวย สวยสวยสดสด ตัวใหม่ตัวพิเศษ539ผมไม่ขาย ผมลดไปเลย40,000เอาไปบวกลบเอาเองอยากได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา เบอร์โทรมีเดี๋ยวค่อยให้ แต่เบอร์โทรอ่ะนะตรงป้ายมีนี่ ป้ายมีดู เบอร์โทรที่บ้านที่เต็นท์ นี่เอามานี่ไป นี่โอ้โห อะไรนี่อะไร
เฮียดีปะเนี่ย
อะไร นี่มันเทียดีอะเนี่ย
เฮียดีนะเนี่ย
หล่อเหมือนใครวะเอ้ย ราคาเท่าไหร่อาจารย์บอล
559ไป
เท่าไหร่นะ
559ไป
ไม่เอาไม่ขาย59แพงไป
เฮียดีนะเนี่ย
โอ้ ไม่เอา โห ลดไปเลย30,000
แต่งโรงงานเลยเนี่ย
ไม่ต้องคุยเยอะคุยเยอะเจ็บคอเนี่ยอย่าหาว่าคุยแอดลีกก็มีอีก เนี่ย แอดลีกก็มีเนี่ยไม่คุยแล้วเมื่อกี้รีวิวไปแล้วไปรถทำมาหาแดกมั่งมาเนี่ยไปอาจารย์บอลพาไปดิโอ้
539เนี่ย
เอา
คอกเลยอะคอก
เนี่ยมานิสสันเนี่ย นะ เนี่ย
มี300เลย
นิสสัน MP 300เนี่ย
เปิดราคา399พี่ก๊อฟ
นะ
399
399ไม่ขายป้ายยังมีอยู่30,000ไม่ขายลดไปดิ 30,000
เฮ้ยจะ200,000 200,000ปลายเลยเนี่ย
399ลดอีก30,000เข้ามาดูเอาตัวนี้ตัวไฟฟ้า รถทำมาหากินประหยัดตังค์รถปี2018
เฮ้ยนี่สำคัญเลย แถมตู้ไหมแถมคอกไหม
อ่ะ
ร้องมาเลยร้องมา
มา
ร้องมา
เดี๋ยวมาคุยกัน
ร้องมาเลยอยากได้อะไรร้องมา
อยากได้มาคุยมา จัดไปอ่ะนี่อีกนี่ เอา
เฮ้ย28เลยเว้ยโห
อ่ะ วีโก้
เครื่องตัวเดียวฟอร์จูเนอร์เลยเนี่ย
รีโวตอนเดียวกระบะคันแก่งแก่งจริงๆฮะ
เอาไป 489ไหม 489
ลดอีกไม่เอาถูกไป
เฮ้ยจริงอ่ะจะขาดทุนแล้วนะ
น่าใจนี่คอกใหม่ คอกใหม่ล้อใหม่แต่งใหม่หมดทั้งคันหล่อไหมล่ะหล่อหล่อหล่อเหมือนคนมา
ผ่า ราคาผ่าด้วยเปิดแหนบเรียบร้อยลงเล่มจบ
ฮะ ลงเล่มแล้วเหรอ
ลงเล่มแล้ว
เขาท่าเขาท่าเขาท่าเว้ยรถทามาหากินถ้าอยากกินอยากใช้ อยากเป็นหนี้มาซื้อที่ผม
489ลบไป30,000
489ลบไป 30,000อ่ะนับอะไรฮะ
นับนิ้วเอาเลย นับนิ้วเอาเท่าไหร่
นี่ ฮะ
นับนิ้วเอา489ลบ 30,000
โอเค ไปนับเองเพราะเครื่องคิดเลขไม่มีปวดหัวเอาไอ้เหี้ยเอ้ยสุดหล่อเอาว่ามา
เอ็กซ์ดี
ปี
23
อ่ะ
เอาไป479พอ
ฮะ
479
ไม่เอา
ไม่ขาดทุนแล้วเนี่ย
ลงไปอีก
ยังรู้จักอีกเหรอ
ลงไปอีกลงไป20,000สวยๆสดๆจริงๆ
เฮ้ยเหลือ459เลยเนี่ย ราคาทุนเลยเนี่ย
ใจอ่ะใจอ่ะใจอ่ะ
ราคาทุนเลยเนี่ยไม่มีผลิตเลยนะป้ายแดง
หมดแล้วตัวนี้ไม่มีแล้วบู
เก็บเป็นคอลเลกชันเลยนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาเจ้าอะไรอ่ะนี่สีขาวขาวผ่องละออกละออก ไปข้างหน้าปะไก่หมดโปแล้ว เอ
ให้สี่ประตูไหม
้
รถแต่งนะมั้ย
ย เอา เนี่ย เอา ดูดิ
มี19เนี่ย
จะเห็นราคาไหมเนี่ย ฮะ รถบ้ารถบออะไรรถต้อง60,000โอ้
559ไปพี่ไป559
มีล้อด้วย แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ฮันกรุ๊ปฮันกรุ๊ป นี่อีสุตัวเตี้ย อยากได้อย่าจัดล้อให้ ถ้าอยากได้อย่าจัดล้อให้
559ไหวไหม
เลือกมาเลยถ้าชอบเข้ามาดูอยากได้ลายไหนมาจิ้มเอาเองอย่าจัดให้เหลือโหลดเตี้ยให้ด้วย แต่หาไม่เชื่อ โอ้โห นี่ป้ายเอาไปจบดีกว่า นี่ MC 99ลำลูกกาของ7ปทุมธานีดาว9 บาทไปคุยอะไรเยอะแยะเอ้าบอลไปเถอะเยอะแล้วเวลา
มีค่าอะไรบ้างอะบอกลูกค้าดี
เอาฝากเบอร์ก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวลอง เบอร์พี่ก๊อฟไปเลย
083 0789 645เบอร์ก๊อป เบอร์ไปปอย มีหลายเบอร์ไว้เฮ้ยงงชิบหายเนี่ย
เอาเบอร์หลักไปตอนนี้
เอาเบอร์หลักเลยนะ085 551 4545อ้าวแต่ไปเบอร์หนึ่ง081 815 9548
ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผมก็อยู่ทุกวันโควิดไม่รู้จะไปไหน ลูกค้าว่างเย็นๆก็หิวเบียร์มาฝากให้หน่อยก็ได้หิว อดอยากอยู่ตังค์หมด ปิดปุ๊บ ไม่มีตังค์ให้แล้วตอนนี้หมด ตังค์ประกันสังคมก็แดกไปหมดแล้วตอนนี้ไม่เหลือ
60,000เลยเนี่ย 60,000เลยเนี่ยราคาผิดปะเนี่ย
ไม่ผิดนะเนี่ย ก่อนจะจบอ่ะอย่าหาหมอ อะไร ฮะ อะไร
559วะเนี่ย ราคาผิดปะเนี่ย พนักงานเขียนผิดปะเนี่ย
559ลดเท่าไหร่
เขียน 50-60,000เลยเนี่ย
เอา
ผิดปะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วลั่นแล้วด้วยเนี่ย
เอาตามใจลูกค้า
มาก่อนได้ก่อนไหม
มาก่อนได้ก่อนนี่โตเตี้ยนะสวยอย่างนี้จะไปหาที่ไหนได้เฮ้ยเปิดฝาโปรงดิ
19เนี่ย 19 19เนี่ย
เปิดฝาโปรงดิ จะลาก็ไม่ได้ลาที่อ้าวโห
สวยอ่ะโตเลย
โดอย่าหาว่าคุยอย่าหาว่าคุยอย่าหาโมโม เจโตแม่งขาวโบ๊ะอะไรอย่างงี้วะ นี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โดนไปแล้ว เสร็จ สวยสดงดงาม อ่ะลาแล้ว ผมก๊อฟ MC 99ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี
บอล MC 99ลำลูกกา7ปทุมธานี ขอฝากไลฟ์นี้ไว้ด้วยนะครับ
ครับ
กดอย่างนี้นะไม่ใช่กดอย่างนี้นะ กดอย่างนี้
อย่างนี้นะ
โอเคนะครับ
ชอบก็กดไลค์นะมือใหม่มือใหม่นี่มือใหม่เลยเพิ่งหัดไลฟ์ครั้งแรกเลย ถ้าชอบมาเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดจริงๆตอนนี้ผมซ้อม
เดี๋ยวราคา
ถ้าอยากได้แต่ราคาผมจริงนะที่ผมพูดไปผมพูดจริงหมดนะฝากงี้นะไม่เอางี้นะ ฝากไว้ดวงใจอ้อมน้อย ของก๊อฟ
ครับสวัสดีครับ เฮ้ยพอแล้วเนี่ย